ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ก็ จะนำ ความ พิเศษหรือว่า ลักษณะของอัตลักษณ์ ของด้านหลัง ของพระสมเด็จนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีหลายรูปแบบ หลายลักษณะ หลายเอกลักษณ์นะครับ ซึ่ง จะมีหลายแบบมากนะครับที่ยังไม่ได้เอามาก็ยังอีกเยอะนะครับ ก็คือวันนี้เวลาก็ มีไม่เยอะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย องค์แรก เป็น องค์นี้ครับ องค์นี้ก็เป็น เนื้อที่เรียกว่าค่อนข้างจะแก่ปูนนะครับ เพราะว่าลักษณะของ มวลสาร ก็จะเห็นเป็นจุดเล็กๆนะครับ แต่ว่าด้านหลัง อย่างที่ผมบอกนะครับ องค์นี้ ตามลักษณะ เขาเรียกว่า หลังเปลือกไม้ครับ จะเป็นร่องนะครับ เป็นลักษณะของหลังเปลือกไม้นะครับ แล้วก็มีคราบ น้ำผึ้งครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ มาเกาะที่บริเวณผิว ด้านหลังนี่นะครับ องค์นี้ก็งดงามเลยครับแคลไซต์ขึ้นสวยงามเลยครับ ก็จัดว่า ถือว่า หาชมได้ยากนะครับความสวยงาม ลักษณะของแคลไซต์ ความเก่านะครับ ลักษณะของการดู เราก็ต้องดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องดูความเป็นธรรมชาติ เพราะว่ามวลสารจริงๆอ่ะจะเป็นเม็ดเล็กๆครับ เป็นจุดเล็กๆอยู่บริเวณหน้านี่นะครับ นี่เป็นอิฐแดงนะครับ นี่คือความงดงามของเนื้อครับ แร่ เหล็ก ไหลเงินยวง หลายๆอย่างนะครับ นี่ลักษณะที่ ให้ดูเป็นองค์แรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกองค์นะครับ ครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมีการผสมของน้ำมันตังอิ้วจึงเกิดความ ขาวใสนะครับ ดูเหมือนใสนะครับ จะไม่ทึบ ลักษณะของมวลสารนะครับ ก็เยอะนะครับด้านข้างดินสอเหลือง ดินเขียวอิฐแดงนะครับ ก็ เราก็ ไม่กำหนดไม่ได้นะครับว่า มวลสารนี้จะไปโผล่ตรงไหนขององค์นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องพิจารณา ลักษณะของมวลสารให้เป็นนะครับเพื่อนๆองค์นี้เนื้อเขียวก็อยู่ด้านบนยอดเกตเลยนะครับ ก็พิเศษก็คือองค์นี้ เป็น หลังกระดานครับ อย่างที่ผมเคยบอกที่ผมบอกนะครับว่า มีหลายอัตลักษณ์มากนะครับ สำหรับพิมพ์ทรงพิมพ์ บางท่านก็ เคยเจอ หลากหลายนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะเห็นมากกว่าผม ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะ เห็นทุกอย่างทุกพิมพ์นะครับผมก็เห็นเป็นบางอย่างนะครับ องค์นี้ก็เป็นหลัง กระดานนะครับ ส่วนมวลสารนั้นก็มีความชัดเจนสวยงาม มาชมอีกองค์ครับ ครับองค์นี้ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งซึ่ง มีความแปลก จากองค์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตด้านหน้าไว้นะครับ พิจารณาด้านหน้าไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปมองอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่ง ซึ่งถ้ามองในมุมกลับนะครับ บางท่านอาจจะมองอาจจะเห็นนะครับบางท่านอาจจะไม่เห็น ลักษณะของ ที่คำโบราณท่านเคยกล่าวไว้ว่าสมเด็จวัดระฆังหลังแบบนะครับ คือองค์นี้ครับเพื่อนๆระฆังหลังแบบ เห็นไหมครับ ถ้าจ้องนานๆแล้วนะครับ จะเห็นเหมือนพระนี่นูนขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนกลับหน้าอีก มีอีกหน้าหนึ่งเลยครับ แต่ความจริงแล้วนี่คือเป็นร่องรอยการยุบตัวลงไปนะครับ ยุบตัวลงไปของแม่พิมพ์นะครับ ดูด้านล่างนะครับ ท่านจะเห็นการยุบตัวอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าดูแบบดูจากฐานนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับอันนี้คือเป็น อย่างที่เขาโบราณเขาว่านะครับสมเด็จวัดระฆังหลังแบบ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ก็จะกลับมาเป็น เหมือน หันหน้าเข้ามาหาเราครับ อันนี้คือด้านข้างครับเป็นมิติ ซึ่ง พิศวงมากนะครับแล้วก็สวยงาม แปลกพิสดารผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นครับองค์นี้เป็นองค์ที่สองครับตั้งแต่โตมานี่ครับ ไม่เกี่ยวพูดถึงองค์จริงนะครับไม่เกี่ยวใน YouTube ในเฟซในอะไรไม่เกี่ยวนะครับ องค์จริงผมก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะพิเศษที่ มีความ งดงามที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อนๆองค์นี้ก็ถือว่าดูง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามวลสารท่านเก่าถึงยุค เก่าโดยธรรมชาติเลยนะครับ สังเกตนะครับอัตลักษณ์ ลักษณะ การยุบตัวลงไปนะครับเป็นหลุมลงไปนะครับเพื่อนๆ งดงามครับองค์นี้ก็งดงาม มองเป็นสองมิติเลยก็คือ จะมองได้ทั้งนูนแล้วก็เป็นหลุมยุบครับ สำหรับท่านที่ แบ่งกันชมครับแบ่งกันชม เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ายุบลงไปนะครับไม่ใช่นูนขึ้นมานะครับ อันนี้เสมอครับเล็บผมนี่คือ อันนี้คือพื้นเต็มนะครับแต่ด้านล่างคือยุบลงไปนะครับ นี่คือความแปลกและพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเนื้อนะครับ ครับ องค์นี้ก็เป็นยุคต้นๆเหมือนกันครับเพราะว่ายังใช้น้ำอ้อย กับน้ำผึ้งอยู่ครับ ก็มี ร่องรอยการแตกปริแตกร้าวรานนะครับ ยุบ ตามเหตุอันสมควรของมวลสารนะครับเพราะว่าอายุท่านก็ ขั้นต่ำก็ต้อง150 160 170 ถึง180 ปีนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับองค์นี้พิเศษคือด้านหลังเป็น หลังหน้าบันนะครับ หรือว่า หลังประตูโบสถ์นะครับประตูโบสถ์ หน้าบันประตูโบสถ์ก็เรียกได้หลายอย่างนะครับ หรือว่า ในมุมมองของ นักสะสมก็จะเรียกลายเครือเถานะครับหลังเครือเถานะครับ ก็เรียกได้หลายอย่างครับแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ก็ ความเข้าใจเราก็จะตรงกันนะครับ ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีมวลสารนะครับเพื่อนๆองค์นี้ก็ชัดเจนมากนะครับ เป็นพระที่ สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะครับ อิฐหินดินแดงนะครับด้านข้างเลยครับจะดูง่ายเลยนะครับ มีแร่เหล็กไหลเงินยวงมีสารพัดครับ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่ง มีหลังซึ่งแปลกไม่เหมือนใครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกองค์นะครับ ครับองค์นี้ก็งดงามไม่แพ้องค์อื่นนะครับ ลักษณะนี้เป็นแม่พิมพ์หินของหลวงวิจารณ์แล้วนะครับ น่าจะเป็น ยุคท้ายๆนี่นะครับ ยุคสุดท้ายแล้วนะครับที่สร้างไว้นะครับ มวลสารก็คือเราก็ดูได้จากมวลสารครับ ยุคปลายเนี่ยนะครับจะมีมวลสารเป็นจุดเล็กๆนะครับ จะไม่ใหญ่นะครับ ต้องใช้กล้องที่มีความ ชัดเจนหรือว่าขยายได้เป็นพิเศษนะครับองค์นี้ก็คือ มีลักษณะของเขาเรียกว่าเนื้อเน่าก็ได้ครับ มีทั่วเลยนะครับ เป็นการซึมของว่านออกมาผสมกับ เนื้อพระนะครับ เลยทำให้เป็นจ้ำดำๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็เรียกเนื้อเน่าก็ได้ครับบางท่านก็เรียกเนื้อเน่าครับบางท่านก็เรียกอีกคนละอย่างครับ องค์นี้พิเศษคือเป็นหลังเพลียงครับ ก็เป็น พระที่ หาชมได้ยากอีกองค์หนึ่งครับ ซึ่งอัตลักษณ์แต่ละองค์แต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็จะถือว่ามีพิเศษในตัวนะครับเป็นหลังเพลียงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็น พิมพ์ หลวงวิจารณ์ปกตินะครับ ก็มีความสวยงามระดับหนึ่ง สำหรับเนื้อ และองค์พระนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์นะครับ ครับองค์นี้ก็เป็น เกศทะลุซุ้มอีกองค์หนึ่งซึ่งมีความสวยงาม ก็ ด้านหลังก็จะแปลกกันไปนะครับ ทำการสร้างแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ จะไม่มีความเหมือนกันนะครับเพื่อนๆทั้งมวลสารแล้วก็ กายภาพนะครับ หรือลักษณะขององค์พิมพ์ ลักษณะการวางกด ด้านหลังนะครับก็จะไม่เหมือนกันครับแต่ละองค์แต่ละยุคแต่ละสมัยก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แล้วพระสมเด็จโตนะครับเพื่อนๆก็เป็นการทำไปแจกไปนะครับไม่ใช่ผลิตมาทีเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแจกไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่เป็น ลงกรุแล้วก็เป็นยุคหลังๆนี่แหละครับที่จัดลงกรุนะครับ ตอนที่สมเด็จท่าน ใกล้จะมรณภาพนี่ท่านก็สร้างใส่กรุไว้เยอะนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งอีกหลังหนึ่ง ที่เป็นอัตลักษณ์พิเศษ ก็ให้เพื่อนๆได้มาร่วมกันศึกษานะครับ มาร่วมกันศึกษา มาดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับองค์นี้ก็เป็น มีความพิเศษก็ความสวยงามก็คือการแตกลาน แตกลายงานนะครับ หรือว่าบางท่านก็เรียกลายสังคโลกก็ได้ครับเพราะว่ามีเป็นจุดเล็กๆอยู่ด้านในนะครับ ที่พื้นนะครับ ก็มีความแปลกแตกต่างและก็งดงาม ไม่เหมือนองค์อื่นๆนะครับ ก็มีการปริแตกร้าวรานนะครับเพราะว่าอายุของท่านนี่ ขั้นต่ำก็ต้อง150นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่พระไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่สวย ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาตินะครับจะย่อมมีการลานแตก ไปตามอายุตามกาลเวลานะครับ แต่จุดสำคัญคือต้องเก่า ถึงยุคท่านจริงๆนะครับเก่าโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ทำให้เก่าขึ้นมานะครับ อันนี้คือหลังด้านหลังที่ปกตินะครับแต่ว่าส่วนผสมและมวลสารนั้นจะโดนครูด เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็แต่ละองค์นะครับอัตลักษณ์ของด้านหน้าและด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สมเด็จพุทธจารย์นี่เป็นองค์ไหนองค์นั้นนะครับคือจะไม่ซ้ำนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ อยากจะขอขอบคุณ บรรดา FC แล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็ ผมก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามคอย support คอยสนับสนุน โดยให้การรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ตัวชัดเดิมบางก็ ภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่เพื่อนๆให้ความ ไว้วางใจ ในการ ไลฟ์พระนะครับ เพื่อนๆก็ ติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับจะได้มีของดีๆใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ให้ห่างให้หายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ